คะเหนือคะนี่สีอะไรคะ
ใช่
สีอะไรคะ
เป๋าใช่เป๋า
สีฟ้าสีชมพูค่ะ นี่นะคะเหนือคะนี่สีอะไรคะ
เนี่ย
ฮัลโหลสีอะไรคะ สีม่วงค่ะ สีม่วงเหนือคะนี่สีอะไรคะ
เนี่ย
สีเขียวค่ะ สีเขียวบังหน้าเหนือไปหมดเลย <laughs> นี่สีอะไรคะน้องเหนือ สีส้มค่ะ สีส้ม สีส้ม นี่สีอะไรคะน้องเหนือ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินไม่สนใจแม่เลย สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลก็มา สีแดงก็มี สีแดง สีแดง และนี่นะคะ เหลือง เหลือง เหลืองมาอีกครั้งหนึ่ง สีแดง แดง แดง เอ้ย ไม่ใช่สีเขียว เขียว เขียว
ใช่
สีน้ำเงิน น้ำเงิน เอ้ย สีฟ้า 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 อ่ะ บังหน้าเหนือหมดเลย นี่ กระดุมบังหน้าเหนือหมดเลย <laughs> อันนี้สีอะไรคะ
เนี่ย
สีเขียว นี่นะคะ เหนือคะ สีอะไรคะ สีอะไรคะนี่